มาถึงแล้ว
ไปดอกยางเปล่าน่ะ กะสมควรอยู่ได้
ให้กับไปให้กับวิทย์ผลบ้านบ้านน้อย
ป๊าด ของไว้นอกก่อนบ่
คงไว้ในเตียงนี่
มันจุ่มน้ำเข้าไว้ใน หมากโมหั่นนะเนาะ หมากนาวก็ซื้อเป็นหมื่นเลยพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพี่น้อง
ไอ้มวยมันไปหาเฮ็ดกินบ่เดี๋ยวนี้หรืออะไร
แม่น
กินข้าวก่อนจะเฮ็ด
ขนของลงเรียบร้อยแล้ว มีแต่รอเฮ็ด
เอาไปเบิ่งหน่อยเฮ้ย
น้ำก้อนก็ยังบ่มา ว่าสิแช่แนวเย็นๆ กินจักบาทสองบาทนี่
น้ำก้อนก็ไปเอาร้านนี้แหละ มันมีปิด ร้านคงไหน
แหม บางคนมันออกไปเอาอยู่หั่นน่ะ
จะหน่อยเข้ามาดอก
ตะกี้ว่าสิแล่นไปพูดเลยว่าไฟดับ
ทงน้ำหนูไปห่ออยู่ไสวะ ไปลงห่ออยู่ไสล่ะบัดนี้ ฮะ
อยู่หลักฮั้ว
หลักฮั้วบ่
แล้วไปอยู่ไส หลักฮั้วตัวใดบัดนี้
กินน้ำเย็นดอก ซื้อ บ่ได้ซื้อกินหยัง ซื้อกินน้ำเย็น มันฮ้อน ก็สิเป็นตีน เออ ตีนไก่บ่ได้ จังแยกออก แยกออกก่อนเอ้ย
แกะแล้ว
ใส่กะละมัง บ่สิแยกไว้ใส่น้ำข้าวปุ้น กะละมังน้อยก็ได้ กะละมังตัวนั้น ตัวกลางนะ บ่แม่นตัวน้อยสุดนะ ตัวน้ำมือจับตัวลุ่มนี่แหละ โอเคค่ะ
เอ้ย ฮ้อนไฟเด้
ถุงไก่ตีนไก่สี่ถุงค่ะ โอ้โห ตีน บ่ว่าแยกต่างหาก ตัวนี้บ่ผ่าตัด
ถุงบ่
แล้วก็ถุงลูกชิ้น หก ครบอยู่ตัว
แม่น
ผู้ใดเปิดเพลงตึงตังตึงตัง เฮือนหลังนี้อีกแล้ว เอา <laughs> ครบหกอยู่ อีกข้างนี้นำ ข้างนี้นำ อยู่ข้างนั้นถุงหนึ่ง อยู่ข้างนี้สอง
สี่
ครบแล้ว
ครบบ่
ครบแล้ว เบิ่งนี่
เอาใส่
หกถุง ยกไปเตียงพุ่นแหละ
บ่ เอาลงไปโลดฮะ
เอาไปในกระสอบเลย เออ มันถังใหญ่อยู่ เอากระสอบลงไปแล้วก็ตักเอา
หมากโมน่ะแยกไว้เด้อ ตัวละเสียนนั่นน่ะ
เอาลงในกระสอบโลด
ได้ กำกับเดินตีนไก่เลยยาย กับพันของลายเลยเด้อ เอาออกแต่เล็บมัน ปาดออกแต่เล็บ บ่แม่นมันตัดตีน นิ้วตีนมันออกนำพอ
ปูไปกินอยู่เฮือนภาษาผู้นั้นปูมันแห้งเย็น
ไปไป
หากินข้าวกินน้ำซะก่อนพี่น้องเอ้ย จะสิมาเฮ็ด ฝากเด้อ ฝากเบิ่งหมูเบิ่งหมานี่เด้อจ้า
ต้องมาละ เออ ไปน้ำกูแน่ ตั้งใจน้ำ น้ำเนี่ยกูกิน มันน้ำกิน ไปเร็วๆ
นี่ก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ
นี่ ยังอยู่
เองว่าโตมัดเป็นอันนี้ก็มัดต้องแตกนะเว้ย
เห็นเป็นนิ้วเป็นนิ้วมัน
เอาสองมาสาม
มันหลายๆหลายๆเนาะ
มันหลายเด้แล้วเขาใส่ย่ำอันนี้
อันนี้ใส่กระปุนกระทงก่อน
สี่
สี่ แยกไว้แล้วคือจังหวะ
โอ้ย
ของใหญ่แต่มันก็บ่กล้าอมนะเว้ยคนก็ได้
กล้า
อมพูดแล้วนะ
ผู้ได้ก็สิได้ผู้บ่ได้ก็บ่ได้เนาะพี่นางว่าพูดนะมันตักนะ
โอ้ยได้ตีใหญ่
ตัดเครื่องโลดอันนั้นนะ ตัดเครื่องโลดอันนั้น
แป้งลองตัดเครื่องดูค่ะ
ตัดเครื่องโลด
ตัดแบบนี้แล้วบ่
แม่น จังซั่นแหละ โอ้ย นี่ยังตกตารางมัน
อันปาดออกตะเล็บป้านเท อย่าไปตัดนิ้วตีนมันออกน้ำ ของมันแพง
มันบ่งามก็ได้เอาแต่เล็บออกมา
งามเป็นยังสิบ่งาม
เดี๋ยวเบิ่งห้วยนี่ติดเล็บอยู่
มาว่า นี่นี่นี่ นี่เบิ่งนี่
ปาดออกปาดออก
เอาตะเล็บมันนี่ปลายเล็บมันนี่ออกห่าน พอเป็นสิตัดปุ๊บปุ๊บมันก็ปลายเบอร์แล้ว
มายืนตรง ไป นี่ท่านี่ผู้บ่าวกำลังคั่วป่าอยู่
นี่นะเคียงกันนะเด็กนะบ่เห็นเด็ก ใช้มีดนะมีบ่เอามาด้วย
นี่ท่านนี่เด้อนี่เด้อมันใหญ่โพดนี่เด้อนี่
โอ้ยมาก
ใช่
บ่อันนี่ บนไว้
มีนะบ้านแต่เคียงนะบ่พอ
เอาอีกบ่เคียงบ่
นี่สองนิ้วนี่ ผ่าออก
เอาถ่ายไปถ่ายมากับมือโทรศัพท์นี่ก็ได้
มันใหญ่โพดได้มันใหญ่โพดนี่เห็นบ่นี่ ผ่าออกนี่ ต้องดูด้วยขึ้นในจานแบบเคลือดเนื้อ เห็นยัง
บักใหญ่
บักใหญ่ นี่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 
พี่นายอย่าว่าเคลื่อนเนื้อต้องคิดไปอย่างอื่น
นี่ แล่นเบิดนี่นะ ตัดไป
ไปไปไป อันนี้ถ้าเจ้าขึ้นไว้โหลดกระตานี่พากออก อย่าลืม
ไปโหลดกระตานะ
มันจะเลิกจากคักนะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นั่นเฮ็ดหลายอย่างอยู่พี่น้อง ยำตีน เฮ็ดยำเห็ดเนาะ ยังสิลวกเห็ดลวกหยังอยู่
มาพี่ เฮ้ย มาพี่
อ้วนกินบ่น้ำมันแซ่บเลย
ปอกกระเทาะปอกกระเทียม
เอาตัวนี้ออกก่อนเด้อ เอาใส่เก้าอี้ไว้นะ
โอ้ หนัก
เอาโต๊ะมาก่อน มากาง
โต๊ะ
เอามาพี่เฮ้ยมาแกะ
เอากระซามมาด้วย กระซามหน่อย เอากระซามมา
เอามา เอามา มา
เฮ็ดเวียกยังหลายอย่างอีหลี หากะเริ่มพี่น้องเอ้ย หากะเริ่มเฮ็ด
ลุกก่อน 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 ลุก นี่มากางนี่
ตกดินโอ้ย ไปโทษทีเด้อพี่น้อง เดี๋ยวบ่เห็น บ่มีตาหลัง
มอกใส่หัวหลานซะ
ก็ได้ บ่ได้มาเจาะๆ มองๆ ก็เลยเหือดแห้งหน่อยหนึ่ง
ครัวปลาก็มีสองคนพี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นแม่ย่าแม่ยิง ถ้าเป็นแม่ย่าแม่ยิง ถ้าปลาผู้ชายเฮ็ด
ถ้าเป็นแม่ยิงยิงเรือบ่
หน้าที่เฮาคือยิงเฮือบ่ ผู้ชายพายเฮือ นั่นแหละค่ะ
ยังแล้ว โอ้ ยังสองถุง
สามถุงผู้ใดเท่าเอ้ย
เด้ตัวน่ะก็มาเท เทเลยนะ เอามาเทใส่นะ เออ
มังโมเข้าไปไว้ในก่อน มังโม มังโมเข้าไปในก่อน ลาวแถมสองหน่วย แล้วก็ลาวก็โมนำหน่วยหนึ่ง ก็พอดีได้อีก 10 หน่วยทั้งเบิด
แมว
หัวมันก็เป็นอะไรที่แซ่บแล้ว บ่บักมี่บ่
ไปอวดซอย มันบ่แม่น เจ้าก็ซอยกิน
หาตั่งมานั่งเฮ็ดเวียกก่อน เฮาก็ได้มาเอาหนึ่ง เขาจะไปนั่ง เฮ็ดกับหอมเป็นอะไรที่ยุ่งยากมาก น้ำมีเลย
ฮะ มีแล้ว
มันสิพอติ เต็มหม้อนี่
เหลืออยู่ห้า สี่ห้าตุ๊ก
มันบ่พอห้าตุ๊กนั่น
เขาก็เอามา เขาก็ไปแต่เหิง
เอาหม้อใหญ่นะไปข้าง เอาหม้อตัวนี้ไปต้มปลาก่อนนี่
ตัวนี้บ่ เออ ก็ได้ บ่เฮิงเจ้าดอกเขาก็มาแหละ
อ๋อ เย็นแล้วเด้ออันนี้นะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ เดี๋ยวสิ เฮาก็สิไปหั่นหอมนำคุณอา ขอถ่ายคลิปจักก่อนจักหน่อยหนึ่งพี่น้องเนาะ อย่าเพิ่งดราม่าเด้อพี่น้องเอ้ย ถ่ายคลิปซะก่อน บ่ได้แล้วก็บ่ได้ถ่ายนำหมู่
ตอนนี้บ่ได้มีแต่เจ็ดมาใหม่พี่น้อง
บ่ ทางหลังก็มี เฮ้ย
บ่ใส่
เฮาสิปอกกระเทียมปอกหัวหอมซะก่อน
เอาไว้ยังไง
ให้เพิ่นยำตีนไก่ สับตีนไก่ แล้วก็
โอ้ย น่ากินอยู่แล้ว
ลูกชิ้นพี่น้อง หั่นลูกชิ้น หั่นหมูยอ หลายอย่างซอยกัน เอาเต็มที่เลยมื้อนี้นะ มื้ออื่นเป็นมื้องาน มื้ออื่นนะมื้อยออย่างเดียว มื้อนี้มื้อเฮ็ดกับข้าว มื้ออื่นมื้อยอพี่น้อง ที่จริงมื้ออื่นก็เฮ็ดกับข้าวต้มลาบก้อยซอยแซ่แหละ ก็มียอ แล้วก็มื้อนี้ก็แต่ง เตรียมเฮ็ดยำน้ำข้าวปุ้น หลักๆก็คือสองอย่างนี่แหละสำคัญนี่ ตอนนี้นะ มื้ออื่นก็มีลมวัวเนาะ ลาบซี้น ต้มแซ่บเนาะ มื้ออื่นพู้นแหละ หลักๆมื้อนี้ก็ห่อขนมข้าวต้ม แล้วก็เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นกับหั่นเครื่องไว้ใส่ยำพี่น้อง โอเค นี่สิประมาณนี้ มื้อแลงกะจักสิได้เข้ามาหรือบ่ เพราะมื้อนี้นะมีงานแจกแล้วก็งานศพมื้อนี้นะ อยู่ในบ่อนนะมีงานศพ แต่ว่าอยู่ในโมงเฮานี่งานยายอันที่เอาลงมื้อเดียวกันกับพ่อใหญ่นี่ แจกมื้อนี้พี่น้อง มื้ออื่นถวาย โอเคพี่น้อง ขอจบบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อน ไปเฮ็ดเวียกซอยเพิ่นก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิ
อย่าฟ้าวจก อย่าฟ้าวจก
เพิ่นสิ อีหยัง เออ จับอยู่หั่นละมีดนั่นนะ บ่ได้ย้านดอก
บ่จกจักเทื่อนี่
สั่ง สั่งแฮง เอาตีนเตะปากได้บ่
อันนี้นะ อาจะเตะปากหลาน อันนี้พี่น้อง
ยายจะบ่เตะนก เอาเตะเอง